สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาเบิ่งผักสวนครัวที่ปลูกไว้กันเนาะครับ ได้ผลบ่ครับ นี่เป็นบักเขือ เขือขาวเจ้าพระยาเนาะครับที่ผมปลูก เริ่มจะเป็นหมากเป็นหน่วยแล้วครับ เป็นหน่วยน้อยแล้วครับ ดอก ทางนี้ก็จะเป็นบักทั่วเนาะครับ บักทั่วพันธุ์สุรนารีนะครับบักทั่วพันธุ์นี้บ่ได้ใส่ข้างนะครับ งามบ่ครับ ทางบนก็เป็นตะไคร้ข่าครับบักพริกเนาะครับอันนี้ปลูกกินเองนะครับเนี่ย อันนี้ก็สิเป็นผักหอมใหญ่เฮาเนาะครับเนี่ย นี่ตัดกินตลอดเด้อครับนี่ งามคักกับ เพิ่นบักเขือทางบนก็มีครับ ซ่อนบ่ครับ คันบ่ค้านปลูกอยากปลูกกินก็ได้กินได้อยากเด้อครับพี่น้อง ว่าที่ดินบ่ดีบ่แม่นดินบ่ดีผมก็ยกกระถางเนาะ ปลูกใส่กระถางแบบนี้แหละครับ เป็นภาชนะเหลือใส่เฮากล่องพลาสติกเพิ่นเอามาใส่นะครับ ครับบักเขือก็กำลังเป็นหมากครับหมากหน่อย เห็นบ่ครับ ติดลายแล้วครับ บักเขือเป็นบักเขือขาวเจ้าพระยาเนาะครับบักเขือปอนล่ะครับ บักถั่วก็พอได้กินอยู่เด้ครับนี่ ปลูกไว้บ่ได้ซื้อดอกครับผักสวนครัวเฮาเนาะ เพิ่นก็เป็นตะไคร้ครับ ผักตำนินก็มีขึ้นพรวบ นี่สิหกแหน่จักหน่อยเนาะครับเพิ่นบ่ทันมาตัดหญ้านี่ครับ นี่สิเป็นต้นบักพริกเนาะครับนี่ งามเลยครับเนาะ เบิ่งดอกบักถั่วเนาะครับเนาะเป็นตลอดนะครับนี่ ได้กินโดนอยู่ดอกผมว่านี่ นี่ก็จะเป็นตะไคร้เนาะครับ ไข่ก็งามครับ ตำลึง เห็นบ่ครับเป็นผักตำลึงงามแฮง บ่ได้ซื้อได้หาหรอกครับพวกสมุนไพรเครื่องครัวเฮา ทั่วก็ดกครับ หน่วยหน่อยกำลังแท่งเนาะครับดอกอันนี้บ่ได้บ่ได้ใส่ยาเนาะครับนี่ปลอดสารเนาะครับ เฮาปลูกเองครับ เดี๋ยวมื้อนี้ที่เก็บไปตำนะครับนี่ ซึ่งมันหน่วยตรงแล้วก็มีครับ ไปตำ ใส่น้ำปลาแดก ก็สิพอได้ตำอยู่ดอกครับเพิ่น ครับคันบ่ค้านปลูกอยากปลูกกินก็พอได้อยากได้กินเด้อครับเพื่อนๆอันใดพอลดรายจ่ายได้เราก็ลดเนาะครับ ปลูกได้ครับ